ณดินแดนแห่งหนึ่งมีความฝันเล็กๆอยู่ผู้คนต่างลืมถึงตัวตนของมันเพราะมันเป็นแค่ความฝันเล็กๆเ,เท่านั้นเจ้าความฝันตัวน้อยเลยคิดขึ้นว่าไม่อยากหายไปเลยต้องทำยังไงให้ทุกคนฝันถึงฉันกันนะเจ้าความฝันได้แต่คิดแล้วคิดอีก จนมันนึกขึ้นได้ว่างั้นก็ครอบนมามนุษย์ด้วยความฝันซะเลยสิจากนั้นฉันก็จะได้สร้างโลกใหม่ของฉันขึ้นมา ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความโรยชาจนทางเดินยังไปด้วยสีโลหิตที่ยันลงไห,หลเธออลิสทรับหลงไปในป่าลึกจองจะได้สุร,ระเกัเบปัจหาการหนีบบ้าเธอจะจะเข้าออกจากป่าทุกปีตายอาไว้แล้วก็ไม่มีใครได้พบที่เห็นเธอจากนั้นเลยชาดรับบางคู่นี้คืออาลิสเซลล์วอนเดอร์แลนด์ กล่อมผู้คนด้วยเสียงนุ่มนวลที่ขับร้องผ่านบทเพลงชายหรือหิงเมื่อได้ยนยินความไพเราะอันประหลาดต่างทนโดนเขาครอบยำอมโดยความชั่วร้ายที่กลำกลายชาว่าอลิสนันกลางชีวิดับสิน้นสูญโดนยีกลางศีรษะระว่างกระแสได้กำลังดำเนินชาวของเหลาฝูงชนที่ยังยืนดูอยู่ตรงนั้นช่างดูงดงามราวกับไม่งามที่กำลังร่วงโรย เด็กสาวผูอเล่ชมนี่คืออลิสของวันเดนลาร่างกายเธอช่างส้สนวิไยผู้คนพากันลงไลโลกใช้พวขาคนมากมายห้ต้องหมดในความงดงามจากนั้นพวกเขาก็สร้างอาณาจักรให้เธอปกครองท้าว่าอาลิสนั้นกลับจบลงในฝันร้ายได้เป็นคนที่ตัวความตายเมือ่อโยนดิฉันมา กุหลาบที่มีงานเลงน้ำชาบัตรเชิจากราชินีที่ส่งมาให้พวกเราคือไพ่โพแดงรูปหัวใจสอง,สงพี่น้องคู่นี้คืออลิสในโลกบันเดอร์แลนดเดินทางไปทุกคนทุกแห่งสำรวจด้วยความอยากรู้และทั้งสองได้พบเจอโลกอันสุดพีลึกมากมาย ทาประตูไปหลายบานเพื่อจะไปถึงยัง,ง,งจุดหมายคนพี่เป็นคนดื้อดึงเข้มแข็งคนน้องเป็นคนฉลาดนะครเท่าแม่พวกเรากลับอยู่ใกล้ชิดกัรบอลิสเตร์หนึ่งมากไปในม่เค่ที่ตื่นออกจากความฝันนั้นได้ <S 2> <S 2> เลยจำต้องวนเวียนข้างในฝันร้ายนี้ตอลอดกา้